ว้าว หูฟังที่ใครๆต่างรอคอย มาแล้ว เราจะมารีวิวกันครับพี่น้อง แล้วพบกันในคลิปครับ อุปกรณ์ที่มาให้ในกล่องนะครับ หูฟัง AMP สายแจ็ค U174 เวลโคตีนตุ๊กแกตัวผู้ตัวเมียนะ เวลโค2ชิ้นนะครับสำหรับติดใต้หมวกนะครับ ตัวเมียนะครับ ยางรัด สายหูฟังนะครับผม โอริงนะครับสำหรับรองถ่านนะครับ น็อตเล็กๆครับผมสำหรับยึดขาไมค์นะครับ อะแดปเตอร์สำหรับติดตั้งกับรางนะครับผม คู่มือการใช้งานครับ สวัสดีครับ พบกับ Ebairsoftthai นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับสินค้าใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือหูฟัง AMP นะครับ ใหม่แกะกล่องนะครับผม ตัวนี้นะครับเป็นการผลิตของ FMA นะครับ ร่วมมือกับบริษัทนะครับ FCS นะครับผม Falcon Communication System นะครับ ซึ่ง 2 แบรนด์นี้ครับ ก็คือร่วมกันผลิตนะครับ เป็นหูฟังตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นของจริงนะครับ ก็จะเป็นของ Opcor นะครับ ที่ผลิตออกมานะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวหูฟังนะครับผมนะครับ แกะกล่องออกมานะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แนะนำฟังก์ชันนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นสวิตช์เปิดนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นรังถ่านนะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นช่องเสียบไมค์นะครับผมสามารถย้ายเสียบได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มนะครับวอลลุ่มนะครับ บวกลบนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็นนะครับนะฮะขา 6 พินนะครับ KN6 นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสำหรับแจ็คนะครับ ใช้สำหรับเสียบตัวสายแจ็คตัวนี้นะครับ จะเป็น U174 นะครับผม ตัวนี้ครับ เสียบเข้าไปนะครับ สังเกตนะครับจะมีตัวลูกศรนะครับ เราก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมีเดือยตัวนี้นะครับ ดันเข้าไปนะครับ ตอนเอาออกมานะครับ ก็กดเดือยตัวนี้นะครับ ออกครับผม นะครับผม สายแจ็คตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแจ็คใหญ่นะครับ เอาไว้เสียบกับ PTT นะครับ Push to Talk นะครับผม ซึ่งจะใช้งานร่วมกับวอลอีกทีนะครับ คราวนี้เรามาดูนะครับ ตัวหูฟังนะครับผม ตัวหูฟังนะครับ นะครับ โครงนะครับผมจะเป็นเหล็กนะครับ ขาสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็จะมียางรัดนะครับ ของสายมาให้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเวลโครนะครับ สามารถแกะออกได้นะครับผม แกะออกได้ครับ นะ ครับ สามารถเปลี่ยน cover นะครับ เป็นผ้าอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ ถ่านนะครับก็จะใช้เป็น ครับ AAA นะครับผม 3A นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ขั้วบวกนะครับ เข้าไปนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำการเทสไว้ นิดนึงนะครับ ซึ่งระบบอะครับ มันจะไม่เหมือนกับพวก หูฟังทั่วไปนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ผมกดนะครับ ก็พอกดปุ๊บนะครับ ก็จะเป็น power on นะครับ ลองฟังนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ก็คือจะเป็น power on นะครับ แต่พอเราปล่อยนะครับ ก็มันก็จะดับนะครับ คือตัวนี้ครับจะเป็นระบบประมาณว่าถ้าเรากดค้างนะครับ กดค้างมันก็จะเป็น power on แล้วมันก็จะเป็นเสียงแบบใสๆเหมือนเราเปิดตลอดนะครับ ซึ่งปุ่มก็ค่อนข้างจะกดต้องกดแรงๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ รู้สึกว่าถ้าใช้งานนะครับ เวลาเราจะใช้งานเราถึงจะต้องกดตัวปุ่ม power on เนี่ยเพื่อให้ระบบมันทำงานนะครับ ส่วน ตัว อื่นๆนะครับ มันจะมีเปลี่ยนภาษาด้วยนะครับ ที่ผมลองเล่นดูครับ ก็คือจะกด 3 ตัวเนี่ยนะครับ พร้อมกันนะครับ ค้างไว้นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็กดตัวนี้ค้างไว้ แล้วก็กด บวกขึ้นนะครับ ก็จะได้ประมาณ 4 ระดับนะครับ ประมาณ 4 ระดับ ลบก็ จะ 4 ระดับเหมือนกันนะครับ เท่าที่ฟังดูก็เสียงก็ใสมากนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ การติดตั้งนะครับผมกับหมวกนะครับ ครับผมคราวนี้เรามาดูขั้นตอนนะครับ การถอดหูฟังตัวนี้นะครับAMP นะครับ เพื่อที่จะมาแปลงใส่อะแดปเตอร์ขานะครับ เสียบกับรางหมวกอีกทีนะครับผม นะครับ ขั้นต้นนะครับก็คือนะครับ เราถอดตัวเวลโครนะครับ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ ครับถอดออกนะครับ สายก็จะอยู่ประมาณนี้ครับแล้วก็ดึงยางรัดออกเลยนะครับ นะฮะยางรัด สายนะครับ ครับก็จะได้ลักษณะนี้นะ แล้วในส่วนต่อไปนะครับตรงนี้ครับเราสามารถงัดนะฮะงัดออกมาได้เลยนะครับนะฮะ หูฟังก็จะออกมาแล้วนะครับ ครับงัดนะครับผมดูนะครับ ครับงัดตรงช่วงแบบตรงรังถ่านนะครับ นะฮะก็จะออกมานะครับ สายติด ผมโอเคครับก็จะได้เป็นชุดนี้นะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เอาอะแดปเตอร์ติดรางนะครับเอามาประกอบเข้ากับตัวหูฟังนะครับ ซึ่ง เทคนิคนะครับก็สังเกตนะฮะจะเป็นร่องอยู่ตรงนี้นะฮะ ร่องนะครับแล้วก็เราก็มาดูตรง เดือยตรงนี้นะครับมันจะเป็นแบบ รูปทรงพอดีกันเลยนะครับ หรือเอาง่ายๆจำง่ายๆก็คือ ใช้นะครับสันตัวนี้นะครับเอาลงมานะครับ แล้วก็ ติดตั้งเข้าไปนะครับก็คือกดเข้าไปนะครับ อาจจะต้องใช้แรงกดนิดนึงนะครับเพื่อให้มันเข้าไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับผม อีกข้างหนึ่งนะครับ ครับ ดันเข้าไปนะครับโอเคครับ ก็จะนะครับอันนี้ตอนนี้ก็จะพร้อมติดกับหมวกแล้วนะครับผม นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาติดตั้งกับหมวกนะครับตัวนี้จะเป็นรางหมวกนะครับผม ซึ่งเราก็จะมีนะฮะ ตัว นะฮะ สไลด์ตรงนี้นะครับก็จะเป็น ตัวที่ สำหรับยึดติดกับรางนะครับแล้วก็สไลด์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้สามารถหมุนได้นะครับ แล้วก็ เราก็สไลด์เข้าไปที่รางข้างหมวกเลยนะครับก็จะมีตัวนี้คอยล็อกอยู่แล้วก็กดงัดขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็ดันเพื่อให้ ได้ระดับนะครับ แล้วก็ พอได้แล้วปุ๊บตัวนี้สามารถดึงได้นะครับ มันจะเป็นสปริงนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการเก็บสายนะครับ ซึ่งเก็บสายแล้วก็ดูให้มันพอดีนะครับไม่ให้สายมันตึงเกินไปนะครับแล้วก็เราก็ จับตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับเพื่อให้มันล็อกกับเขี้ยวตรงนี้นะครับ ส่วนเวลโครที่ให้มานะครับ ตัวนี้นะครับเราสามารถติดเข้าไปที่ตรงใต้หมวกตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งพอเราติดไปแล้วนะครับ เราก็จะใช้ตีนตุ๊กแกที่เขาให้มา ตัวนี้นะครับผม เพื่อที่จะเก็บสายนะครับ หรือว่าล็อกสายให้มัน ไม่เคลื่อนขยับไปไหนนะครับเนี่ยฮะ ก็คือจะเป็นอย่างนี้ฮะในลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะติดประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมติดคร่าวๆให้ดูนะครับ เราก็เก็บ ให้สวยงามตามใจชอบเลยนะครับ ครับ ส่วนอีกข้างก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็สไลด์เข้าไปนะครับ แต่ตัวนี้นะครับเดือยมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ นะครับ นี่ครับ เราก็ ทำให้เป็นรูปทรงนะครับ ก่อนนะครับ แล้วก็สไลด์เข้าไปนะครับ สไลด์ขึ้นเข้าไปนะครับ ให้ได้ระดับที่พอดีนะครับ ตัวข้างรางนะครับ ตัวนี้ฮะสามารถปรับได้นะครับ สไลด์ได้นะครับ แล้วก็ปรับให้อยู่ในระดับที่พอดีกับหูฟังหูของเรานะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับ ก็เก็บสายเหมือนเดิมครับ เก็บสายเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ก็ดูให้พอดีนะครับ แล้วก็เราก็ดันเก็บสายเข้าไปนะครับ ตรงเขี้ยวตรงนี้นะครับ ครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ผมใช้ เนี่ยนะครับ ใช้แผ่นนะฮะ เป็นตัวที่รัดไว้นะครับ ครับ ก็ นะฮะ อันนี้ก็คือดันนะฮะ ดันให้มันเข้าไปลึกๆเลยนะครับผม มันก็จะล็อกนะครับ มันจะไม่หลุดออกมานะครับ ขาเป็นระบบสปริงนะครับผม สามารถ ปรับหมุนได้นะครับ นะฮะ พอเราล็อกไปแล้วนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับผม ตัวขานะครับ เป็นสปริงนะครับ เราก็ใช้2มือนะฮะ ดันออกมานะครับ เหมือนตัว RIC เลยครับผม ก็คือดันขาออกมานะครับ เราสามารถพับเก็บไปข้างหลังได้นะครับ นะครับผม พับไปด้านหลังได้นะครับ ได้ทั้งสองข้างนะครับ ครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ เบื้องต้นนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งเข้ากับรางหมวกนะครับ